ด่วนศาลรัฐธรรมนูญมีมติ อ่านคำวินิจฉัยคดี 36 สวร้องนายกรัฐมนตรีขาดคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีกรณีคลิปเสียงฮุนเซนวันที่ 29 สิงหาคมเวลา 15.00 น.โดยคดีดังกล่าวนี้มีการร้องจาก 36 สวที่เห็นว่านายกรัฐมนตรีไม่ซื่อสัตย์สุจริตและก็ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงจากกรณีที่มีการคุยทางโทรศัพท์กับฮุนเซนแล้วก็ถือว่าทำให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยขาดคุณสมบัติความเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปโดยเบื้องต้นเนี้ยศาลรัฐธรรมนูญจะให้ผู้ถูกร้องก็คือตัวนายกรัฐมนตรีและก็เลขาสมช.มาเรียกว่า ชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาในวันที่ 21 สิงหาคมนี้เวลา 10.30 น.ถ้าไม่มาก็ถือว่าไม่ติดใจแล้วก็หลังจากนั้นจะให้ผู้ถูกร้องและก็ผู้ร้องเนี่ย แถลงปิดคดี ส่งคำแถลงปิดคดีในวันที่ 27 สิงหาคมหากไม่ส่งก็ถือว่าไม่ติดใจแล้วก็ที่ระทึกก็คือวันที่ 29 สิงหาคมเวลา 09.00 น.ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะนัด ชี้แจงด้วยวาจาจากนั้นก็จะมีการปรึกษาหารือก่อนที่จะมีการลงมติแล้วก็จะแถลงคดีนี้ในเวลา 15.00 น.ของวันที่ 29 สิงหาคมก็ลุ้นระทึกกันว่านายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรจะหลุดจะพ้นหรือว่าจะรอดตัวจากกรณีคลิปลับที่คุยกับฮุนเซน